ซีรีส์คู่พี่เน็ตจะ on ปีนี้ไหมครับ on ปีนี้ครับจริงๆก็แอบสื่อมาเป็นระยะระยะครับ ก็ ทุกคนน่าจะรู้แหละว่าธันวาเพราะมันเป็นเดือนสุดท้ายแหละของปีนี้
ธันวา
ธันวาถ้า on ธันวาเนี่ยแปลว่าทุกคนน่าจะได้เห็นทีตัวอย่างเร็วๆนี้แล้วแหละนี่อยากดูเหมือนกันนะตัวอย่างอะ อยากดูพบเธอแล้วทุกคนฝากพบเธอด้วยนะครับ
อือฮึอาจจะขาดซีนนี้ไปก็ได้
อ๋อใช่อาจจะยัง
เลย ยังดูไม่ได้
แต่รู้ป่าว่าซีนนั้นถ่ายเดือนหน้านะ
เพราะยัง ใช่ไง
อาจจะยังเพราะว่ามันไม่ได้
มันถ่ายไม่ได้อาจจะต้องไม่งั้นต้องตัดอันนั้นออกอ่ะหรอ
ไม่ได้สิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องดู
แต่คงไม่รู้ก็ใช่ไม่ได้
แต่ตัวอย่างไงตัวอย่างไม่รู้อาจจะแบบอาจจะไม่มีไง
ยิ่งจะพบเธอเราทุกคน
จะพบเธอแล้วนะทุกคน
โอ้ เขาบอกว่ายิ่งอุปสรรคเยอะยิ่ง เขาเรียกว่าอะไรนะฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ
ใช่ครับผมแต่ตอนนี้ก็อยู่ในฝนอยู่นะครับ
ใช่ครับผม
รอนะครับรอได้เลยครับทุกคน
แล้วไปแบบว่าเนี่ยคิวล่าสุดแบบมันถ่ายไม่ได้จริงๆเนาะพวกเวลาเป็น
ใช่
setting period outdoor อย่างเงี้ย
แล้วบางโลที่แบบโดนแคนเพราะว่าแบบมันถ่ายไม่ได้จริงๆมันเละมากทุกคนแบบน้ำท่วม
น้ำท่วม
เขาบอกว่าเจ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 สวยขึ้นเรื่อยๆเลย
ไม่ค่าโคตรแคร์
สงสัยต้องป่วยแล้วแหละ
ฮะ
เราเล่น เจเจไปไหวไหมใช่ไหมพรุ่งนี้
นี่ไปที่ของนี่
take care นะเขาบอกอ๋อไหนโชว์นะ นี่ เจเจ ก่อนเจอพี่เนทครับ
เดี๋ยวให้ดูอีกที
ย้อมสีผมทำไมอ่ะ
ฮะ
ย้อมทำไมอ่ะ
เดี๋ยวความหล่อทำหิมะละลาย
แปลว่ายังไม่รู้จักพี่เนท
รู้จักแล้ว
ไม่ตอนนั้นรู้จักหรอ
หึ
ตอนนั้นรู้จักได้ไงแอบดูผลงานเราป่ะเนี่ยแก
ไม่หมายถึงรู้จักแล้วไงตอนนี้ แกเข้าใจภาษาไทยไหม
น้องเป็นอะไรคะ
อาหารเป็นพิษค่ะ
น้องเป็นอาหารเป็นพิษครับ ก็เลยมาเจอมาเอาอ่ะเขาเรียกไม่ใช่อาหารสิเอาขนมมาให้น้อง
ใช่ แต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไปครับพรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้เจอเปล่าพี่เขาบอก พรุ่งนี้ไปครับผม
แล้วอาหารเป็นพิษอะมันเป็นง่ายคือเจเป็นคนป่วยป่วยง่ายด้วยแต่ว่าสบายครับยังเขาเรียกว่าอะไรมีชีวิตอยู่ยืนยาวแน่นอน บอกเลย
ตกหลุมรักพี่เนทขาหักใจเย็นหนา
ใครมาตกหลุมรักพี่เนท
พี่นมกล้วยของแจฮยอก
คนไหน
พักผ่อนเยอะๆหนา
ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับนี่เดี๋ยวผมก็อยู่กับเป็นเพื่อนน้องแป๊บหนึ่งก็ให้น้องพักผ่อนแล้วเดี๋ยวผมก็ จะไปนอนแล้วเหมือนกันครับผม พี่เนทรู้จักหล่อสะเทือนไหมคะ อันนี้คือข้อดีใช่ไหมครับ
คืออะไรอ่ะ
หล่อสะเทือนไง
สะเทือนวงการเลยปะ
ชีมีความหึงละสิ จริง
อะไร
คอลเลคชันใหม่โรเว่นออกเมื่อไหร่โหอันนี้ตอบยากครับยังไม่มี plan เลยครับจริงๆก็อยาก ชุดเหมือนไปฟิตเนส
แบรนด์ Love End นะ
ใช่ชุดใช่ตอนแรก
ความรักที่จบลง
ไปฟิตเนสมาฮะ
Love End
เขาบอกว่าโกนหนวดให้น้องหน่อย
ขอบคุณนะครับ
แล้วพรุ่งนี้จะมีของไหมเนี่ย ที่โกนหนวดใดๆ
ซื้อ เซเว่น
เนทคะไม่เบาผมพูดเบาหรือเปล่า พี่เนทซีซั่น2ยังไงครับแก้แค้นไหม ถ้ามีซีซั่น2 Zomvivor ผมพูดเลยว่า อย่าให้เจอกันนะ ผมจะแก้แค้นให้หมดหรือเปล่า ต้องรอดูครับไม่รู้ว่าจะมีไหมหรือว่าพัฒนาบทไปทางไหนนะครับแต่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ชอบในบทเอิร์ธ ดูยังเนี่ยว่างๆก็ดูดี
ก็บอกแล้วดู2 EP แล้วไง แหมเธอเห็นฉันว่างกี่โมง พอมาว่างก็ตอนอยู่โรงพยาบาลนี่แหละ
คิวทองมาก
ตัวเองก็เห็น
แต่ล่าสุดเราไปถ่าย ซีนใต้น้ำสนุกมากทุกคนนี่แอบถ่ายรูปมาอยากอวดทุกคนมาก
นี่อันนี้กลับก่อนนี่นะ
ฮะ ชอบมากกำลังดูซ้ำอีกรอบ
ทำไมหนีกลับก่อน
บอกให้จูพักและจัดให้ได้ให้ดู Zomvivor น้องเขานอนไม่ค่อยหลับหรอก
ไม่แบบ ป่วยอะไร
ป่วยหลับ
มียานะเธอ
ดูทุกคน มาแอบจับมือผมเฉยเลย
เมื่อกี้ดึงมือผมไปชัด
คนป่วยเราก็ต้องนวดมือ
ๆเดี๋ยวแซวว่ามืออ้วน
ไม่เคยพี่จะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
ครับผม
พี่จะตามหาเจ้าหนา
เออคันหู
อาบน้ำยัง
อาบแล้วสิเมื่อเช้าไง ก่อนไปทำงานน่ะ
ดูเล็บก็ไม่ตัดทุกคน
อย่ามายุ่ง
ให้อภัยวันหนึ่งถือว่าไม่สบาย อยู่โรงพยาบาลหรอใช่แล้วครับ พบรักจะมายังพบเธอครับ
อาจจะคล้ายๆกัน
ทำไมทุกคนคิดว่าพบรักตลอดเลย
มันอาจจะแบบชื่อมันดูไปทางนั้นได้ไงพบเธอพบรัก
น้องเจเจได้คลีนซิ่งยังสุข
ได้แล้วครับได้แล้วนะ
ได้แล้ว พี่เนทหล่อมากขอบคุณครับ ไม่เห็นเจเจอะเจเจ
อืม
นอนสบายเลยหนา
สบายมาก เลยแหละ
spoil พบเธอหน่อยอยากให้ดูซีนอะไร
ทีมใต้น้ำก็เป็นอะไรที่น่าดูเนาะ
จริง
ใช่วันนี้ สัมภาษณ์ก็คงตอบอันนั้นปะ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าซีรีส์ on พี่ให้ลงรูปนั้นได้ปะ
ไม่ได้ โห
ทำไมอ่ะ
คือแหมฉันเลือกรูปดีๆให้เธอ เธอจะเอารูป ทุเรศทุรังไปทำไม
ไม่ดีตรงไหน เจเจหายไวๆนะครับขอบคุณครับพรุ่งนี้ใครไปมั่งครับใครไปงานไอฉีอีมั่งครับ ฉันรักเจเจ เน็ตขึ้นอยู่กับคุณ น้อง น้องก้าวของเรา อะไรคะ น้องก้าว น้องก้าว
เก้า
ยังนอนอยู่
ชาร์จแบตให้เก้าหน่อย
ขอสายชาร์จแบตอยู่ไหนอะ
นี่เก็บเอง
แป๊บนึงหนาทุกคน
เก้าขี้เกียจถอดใส่มันเปลือง
แล้วเขามีเวลาตื่นมากินยาปะ
เขาปลูกเลย
เขาปลุกเหรอ
ถ้ามันเป็นยาที่มันจำเป็น วันนี้ต้องกินจนหมดโดสเลยอ่ะ
อืม ซีซั่นสองจะตายไหมเตง
ตาย
ถ้าเตงไม่อยากให้เราตายเตงแท็กไปหาพี่ออฟเลยว่าซีซั่นสองถ้ามีอย่าให้พี่เอิร์ธตายนะ
ตายตายจะได้เปลี่ยนคนอื่นมาเล่นบ้าง
อย่าให้พี่เอิร์ธตายนะครับ อืม
ไปเล่นคอมเธอก่อน
ก็พบเธอไงพบเธอต้องถ่ายเสร็จแล้วแหละแต่พบเธอจริงๆเป้าหมายของพวกเราและทีมงานก็คือถ่ายเสร็จภายในปีนี้เนาะ
ใช่ อยากให้ทุกคนมาดูเยอะๆจังมันสนุกมากเลยนะ
จริง 2,003คนเนี่ยครับ มาดูพบเธอ EP 1กัน โอ้ถ้าทุกคนมา 2,000 2,300 ก็คือ
คูเปอร์จะมาไหมนะ
ผมจะไปรำที่ไหนดี
ปรากฏความจริงลงว่าง <laughs> ไม่ใช่
จริง ถ้ามา2,000เดี๋ยวผมรำกับเจเจ
เออ
ที่
เดี๋ยวอย่ามาบังคับกับฉันนะ
ไหนดีที่เป็นไปได้โอ้ยเขินอะแต่ไม่อาจ
ออฟฟิศ
ออฟฟิศเรา
ไอซี เออไม่เคยเล่นสระน้ำบ้านพูลวิลล่าเลย
เล่นไหมล่ะ
ออฟฟิศอะ มันลึกมากปะ
อัดคลิปไว้แล้วเป็นหลักฐานเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน ที่ไหนดีอะรำ
ลำใต้น้ำปะ
ไม่เอา
เอ้าทำไม
จะไปหาใต้น้ำที่ไหน
ก็ที่ออฟฟิศไง
รำในสระ
บ้านพี่ออฟ
หน้าตึกดูมันดิไหมโอเคได้อยู่นะ
ได้
โอเคครับถ้า คนมาดู EP 1 2,000 คน
ไม่คือหอที่เขาเช่าไง
ไม่ถึง
ประเด็นคือไม่ถึง
<laughs> ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาจะดูว่า
แต่ส่วนใหญ่ไม่ถึงอยู่แล้ว
เขาดูอยู่ว่าจะเอา location ไหนดี
แต่อยากให้ทุกคนมาดู
ก็เลย บนแบบ เป็นไปได้ยากหน่อย ก็คือถ้าถึง 2,000 คนนะครับเนทกับเนทคนเดียวก็ได้เนทกับเจเจจะรำที่ หน้าออฟฟิศดูมันดิ
คือจะบอกว่าไงดีอ่ะคือแบบว่า พอยิ่งเราทำเรายิ่งรู้สึกว่า ซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นความตั้งใจของทุกคนมากๆเลยนะ
จริงครับ
มันแบบ
ก็ไม่รู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่า
มีเห็นพี่ๆทีมงานแต่ละคน
เต็มที่แน่นอนทุก
ทำให้ดีที่สุด
ใช่ทำให้ดีที่สุดเพราะว่า ผมก็ทำให้ดีที่สุดในแบบของผมทุกเต้พี่ครีมเจเจหรือ
ใช่
ผู้กำกับพี่เด่น ทีมงานทุกคนเต็มที่แม่เสื้อผ้า
ถามว่ากลัวไหมว่าจะ
โอ้โห
มีคนมาดูไม่มีกลัวไม่มีคนมาดูไหมก็มีนะก็บางทีก็มีแต่ว่าแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยๆทุกคนเนี่ย
อือฮึ
อาจจะไม่ต้องเขาเรียกอะไรมาติดตามในเจเจก็ได้แต่ว่าอยากให้ดูเรื่องนี้จริงๆเพราะว่า
ไม่แต่ว่าจริงๆนี่พูดเลยว่า
มันดีจริง
มันต้องมีข้อดีครับทุกคน มันต้องมีข้อดีแน่นอนเพราะว่า ต้องมีแบบเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นพีเรียด ถ้าเราเล่นดีมันก็ต้องดี
แล้วเราเล่นดีไหมนะ
<laughs> ก็ต้องดูหนา
ไม่กล้าพูดเหมือนกันเนาะ
ใช่
แต่ก็
ก็ต้องรอดูเพราะว่าส่วนตัวพวกเราก็รอดูตัวเองเล่นเหมือนกันครับ
ติชมกันได้นะฮะ
ติชมได้นะทุกคนคือจริงๆชอบอ่าน feedback
แต่ขอเอาแบบไม่แรงเกินไป แบบว่า <laughs> แต่ติชมได้จริงๆเพื่อการพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า แบบน่ารักน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ
คุณเจเจเขาใจน้อยแต่พูดมาเลยครับ
พูดได้บางอัน
เขา เก่งเขาเก่งคนนี้เขาเก่งเขาทำเก่ง
พูดได้ โอ้ย
โห ถ้า EP 1ไปหมดนี่ ก็ดีเลยครับ ดีใจมากๆถ้าไปหมดนี่ 2,004 คน พบเธอออนวันไหนคะ
ลงไหนก็จะได้2,400 คน
หรือยังไม่มีกำหนดจริงๆ คร่าวๆยังไม่สามารถบอกได้ครับแต่ว่าธันวาอาจจะใช่
แต่เรื่องนี้มันตลกนะแบบว่าหลายๆอย่าง
จริงทุกคนถ้าซีรีส์ออนแล้วฝากทุกคนช่วย
feel good
ลง TikTok ช่วยกันโปรโมทกันด้วยนะ
ช่วยกันตัดได้ไหมฮะ
จริงทุกคน EP 1ต้องมาให้ได้นะ แต่จะเห็นพี่ภพหรือไม่เห็นก็ค่อยว่ากัน
อืมแต่เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ออกกองทีโคตรๆแบบ
ใช่เพราะเราต้องก็เลยรู้สึกว่านี่ก็คุยกับเจเจว่า
เจอ
อย่างน้อยเราต้องดูแลสุขภาพ ให้ดี นอนแล้วเขานอนเล่าแล้ว เราเปลี่ยนฟิลเตอร์กันดีกว่าไหมนะ
โอเค
มีดอกไม้ด้วยนะ ไม่เป็นฝรั่งนะเนี่ย ทำไมไม่มีฟิลเตอร์เลยอะทุกคน แว่นเหมือนเดิมแล้วกัน อยากฟังเจเจร้อง OST ไหนล้นใจ
ไม่ว่าจะดีจะร้าย
เจเจไปงานพรุ่งนี้ไหมไปครับทุกคนไปกันใช่ไหม พี่เนทนอนเฝ้าเจเจ อาจจะไม่ได้นอนเฝ้าครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผม ก็มีธุระ บอกไม่ได้เหมือนกันฮะ
ธุระอะไร ฉันไม่เคยมีธุระกับใครนะ
ผมก็เลยไม่ได้ไปไอฉีอี้ครับผมส่วนน้องก็น่าจะต้องออกเร็วเหมือนกันเพราะว่ามีไปงานไอฉีอี้
ธุระอะไรฉันไม่เคยมีธุระกับใครนะ
ถ้านอนต้องนอนตรงไหนอะ
อืม
เจเจต้องลุกให้พี่นอน
เออไปบอกหมอก่อน เพิ่มเตียงได้ไหม
อ๋อทุกคนถ้าใครอยากเจอผมนะครับสระบุรี วันที่ เท่าไหร่นะ สระบุรีวันที่เท่าไหร่ครับ พบเธอมีโอกาสออน27ธันวาไหมครับพี่เน็ตไม่น่าถึงขนาดนั้นนะ
น่าจะไม่ต้นก็กลาง
ใช่แล้วนะ
พี่ฮอตบอกเออบอกวันไปเลยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เผื่อ อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอด
ถ้ามีปาปริก้าแต่ทุกคน เอาใจช่วยให้พระพิรุณ
ผมฟูมากเลยตอนนี้ทุกคน
คือตอนนี้ถ้าพระพิรุณท่านไม่อยู่แต่ว่าแสงเดย์ก็ <laughs> เหมือนแต่ละหน้ามันก็มีข้อดีข้อเสียของมันเลยเนาะ
ใช่ขอรับ
คือหน้าฝนอย่างเงี้ยคือมันตกหนักมัน
16 พฤศจิกาสระบุรีมีพี่คเชนใช่แล้วทุกคน
ทุกคนไปหาพี่เนทกันเยอะๆนะ
ไปหาพี่คเชนกันนะครับทุกคน
ใช่ครับ ไปหาพี่เนทกันเถอะ จริง
คนป่วยพูดเก่งใช่ครับแต่วันนี้ไม่ไหวเลยนะคนเนี้ย
อืม
วันเนี้ย รอหน้าโรบินสันแล้วรอตั้งสัปดาห์หนึ่งเลยเหรอครับ
รอรอต้องรอเพราะว่าพี่เน็ตโอ้โหดาราใหญ่ เดี๋ยวคิวยาวไปอีก 18 เมตร
อืม จะมีเพลง I am Kachin ไหมไม่น่ามีแล้วล่ะครับ
โอ้ยนะไม่ใช่
ทุกคนเดี๋ยวต้องไปแล้วหนา2,004คนเนี่ย โหเยอะคนดูเยอะมาก
มาไลฟ์บ่อยๆสิ
คนมาให้กำลังใจเจเจเยอะเลย
นะขอบคุณครับ ยังไม่ปิดฟิลเตอร์อีกเหรอ
ยังเอาปิดไปเตอร์เหรอเอาปิดป่ะ
อย่าเลย รู้ว่าตัวเองไม่ได้น่าจะดีขนาดนั้น
อืม
ก็
ซีซั่น2 รอดไหมครับต้องรอดูครับผมก็ยังไม่รู้เลย
ดีระดับหนึ่งแหละ
เจเจเป็นอะไรเจเจ
อาหารเป็นพิษธรรมดาค่ะไม่ได้หนักหนา
อาหารเป็นพิษครับ เอิร์ธปีหนึ่งใช่ไหม
ไม่
ไม่นะ
เพราะว่าเอิร์ธมีน้องเอ้ยก็เพื่อนเอิร์ธอ่ะ ก็พี่ปาร์คก็มีน้องชายเกมพี่ป๊อปปี้
ใช่เอิร์ธน่าจะปีสามถ้าผมจำไม่ปีสองปีสามเนี่ยครับ
นี่เป็นไงล่ะ
ปีสามใช่
แต่งงว่าทำไมตอนที่ขวานติดกับพวงมาลัยทำไมปาร์คไม่ปล่อยมือ
ใครปล่อยมือ
ก็ที่
พี่ปล่อยมือ
รถสิบโลไม่ใช่ไงพี่ปาร์คติดอะที่ซอมบี้มันเข้ามาแล้วแบบขวานมันติดอะ
อ๋อ ทำไมไม่ปล่อยมือ
เออทำไมไม่ปล่อยมือ
ก็ character พี่ปาเป็นแบบนั้นก็เลยตายไง เราเล่นเราเล่น
เฮ้ยยังดูไม่ถึง
อ้าว
เพิ่งบอกว่าดูถึง EP 2
อืม ไม่เห็นเลยไม่เห็นในโซเชียลเลย
ไม่เห็น
อืม ยังรอดรอดรอด
นั่นไง อะไรวะ
ก็คุณชักช้าซอมไบเวอร์เขาต้องดูวันเดียวจบแล้วครับ
คุณ คุณลอง list เวลาว่างผมตั้งแต่วันที่มัน on ออกมาสิมันมีด้วยเหรอมันเพิ่งมีจริงๆวันนี้ก็ไม่ว่างด้วยนี่
อืมโอ้ยเจเจคิวแน่นมากทุกคนแล้วอีกหน่อย เราจะมีงานด้วยกันไหมเนี่ยเจเจรับงานเดี่ยวเยอะมาก
กองถ่ายไหมล่ะคุณที่เห็นน่ะ
Are you okay JJ Yes he okay รีวิวเติ้ลเฟิร์สวันหน่อยค่ะ เติ้ลเฟิร์สวันน่ารักครับเพราะว่าจริงๆทริปญี่ปุ่นอะทำให้ผมได้รู้จักน้องสองคนมากขึ้นได้อยู่ด้วยกับน้องสองคนมากขึ้นอย่างเช่น มันจะมีวันหนึ่งที่ผมก็เดินช้อปปิ้งกับเติ้ลแล้วก็จริงๆจริงๆก็ไปเดินช้อปปิ้งด้วยกันเนาะ
ไปด้วยกันหมดนั่นแหละยกเว้นวันสุดท้าย
สี่คนใช่ สี่คนยกเว้นวันสุดท้ายใช่ที่จะไปตลาดปลาแล้วผมเดินไปกับ พี่เติ้ลเดินไปช้อปปิ้ง
นี่เดี๋ยวไปกับพีเตอร์
แล้วก็ เฟิร์สก็อยู่ด้วยกับน้องตอนที่ช้อปปิ้งที่ช้อปปิ้งอยู่แล้วช้อปปิ้งที่ airport ใช่ครับ
ใช่แต่ว่าปกติอะ เราไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าด้วยความที่ดูมันดิงานแต่ละคนไม่ค่อยตรงกันถ้าจะเจอก็เจอแค่ตอนแต่งหน้าแต่พอทริปเนี้ยได้รู้จักน้องๆมากขึ้นทั้งเติ้ลและเฟิร์ส
เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเจอกันบ่อยก็จะเป็นคนที่เล่นซีรีส์ด้วยกันหรือไม่ก็
เออใช่จิมมี่โอมพี่ซีนุนิว
อ่ หรือไม่ก็ หมายถึงว่ารวมๆของในดูมันดีนะครับหรือไม่ก็ถ่ายรายการด้วยกันหรือว่า ทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ก็จะมีคนแซวว่าแบบพี่เนทปีนี้พี่เนทเล่น เล่นซีรีส์ทุกเรื่องเลยของดูมันดิ ก็ใช่ครับปีหน้าคงสงสัยต้องพัก
อาจจะพักจริงๆใช่
ใช่ ก็ปีหน้ามีพบเธอไงครับปีนี้พบอีน่า
อืม
เจนห้าเป็นยังไงบ้างเจนห้าจริงๆ ก็รู้จัก บ้างอย่างเช่นน้องปังอย่างนี้ครับผมเพราะว่าน้องปังเข้ามา เขามาดีดอะไรเนี่ย
ไม่แต่ว่าปีหน้าทุกคนต้องดูพบเธอวนเลยนะเดี๋ยวพี่เน็ตคิวทองแล้วเดี๋ยววนทับซีรีส์ปีหนึ่งนะได้ดูอีกที
อืมสาธุ โอ้ยไม่ไม่ไม่ก็ต้องรับ
27นะ 2027นะ
หนังเข้าได้นะครับหนังซีรีส์เข้าได้หมดเลยนะครับ แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะเข้าหรือเปล่า
หันมาเรื่องนี้หน่อย
ความหล่อที่เข้าตาเรา
เออใช่
เมื่อกี้พูดไหนแล้วอ๋อเจนห้าก็น้องปังแล้วก็ส่วนเด็กใหม่อ่ะยังไม่ค่อยได้คุยมากครับผมแต่พี่พอก็สนิทกับเจเจอยู่แล้ว
ใช่สมัยคีย์บอร์ด
แล้วก็ คอปเปอร์ก็มาถ่ายพบเธอด้วยก็เลยได้คุยได้ทำความรู้จักกันบ้างแล้วครับผม ริวจินก็เจอบ้างแต่ยังแบบไม่ได้แบบ คุยเยอะขนาดนั้นเพราะน้องก็เป็นคนเงียบๆด้วย
แต่ทุกคนน่ารักครับ
ตีตีปอหรือปอตีตีก็
แล้วแต่แท็ก
แล้วแต่ครับแล้วแต่คนชอบนะครับ
แต่แค่น้องอยู่ด้วยกันก็พอแล้วนี่
ใช่ฟีฟ่าล่ะฟีฟ่าก็เจอแล้วครับเจอตอนไปงานคอนเสิร์ตพี่ซีนุนิวครับผมก็น้องเป็นคนที่เงียบมากแต่ก็พยายามชวนน้องคุยถามว่าเออ เรียนที่ไหนใดๆ ก็ทำความรู้จักกันครับผมแต่ยังไม่ค่อยได้ ไปไหนด้วยกันหรือว่าคุยกัน พี่เนทอยู่กับใครคะพี่เนทอยู่คนเดียวครับตอนนี้
ผมเป็นเทวดาไง โทษที
ไม่สบายก็อยากเล่นโทรศัพท์ปิดปิดปิด
ดูแล้วขอดูตารางก่อน
นอนนอนนอน
พรุ่งนี้กี่โมงนะอ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้
กินข้าวยังจากกินแล้วครับผม
ดู
คิดมาตลอดอะไรนะอ่านไม่ทันอะ พบเธอมาช่วงไหน spoil หน่อยช่วงธันวาครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคน
อืม
ฮะ รีวิวบอสหน่อยบอสนี่คือโห สนิท เลยเพราะว่าด้วยความที่ต้องขอบคุณ Zomvivor ที่ทำให้ผมได้รู้จักบอสแล้วก็สนิทกันไปกินข้าวด้วยกันไป hang out ด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน อะไร hang out ก็หมายถึงว่าไปเจอไปพบปะ
อืม
ไปแบบเล่น ใดๆไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันต่างประเทศด้วยกันก็รู้สึกว่า
ก็ดีแล้วก็ คนเราก็ต้อง balance ชีวิตก็ถูกแล้ว
เออต้องขอบคุณ Zomvivor ครับที่ทำให้ผมสนิทกับบอส แล้วน้องเป็นน้องที่น่ารักมาก
แล้วผมล่ะ
ๆ
ผมน่ารักไหม
ถ้าไม่น่ารักไม่เลือกมาหรอกค่ะแต่ก็พอเลือกมาแล้วก็ดื้อ
เอ้ย โอ้โห
โอ้ยท้องไม่สบาย
ดูตัวเอง ไม่ดื้อเลย
ไม่ดื้อ รีวิวพี่บุญหน่อย พี่บุญครับจริงๆตอน Zomvivor พี่บุญก็ เงียบๆนะแต่ว่าพอได้คุยก็ เหมือนกับว่าผมกับพี่บุญเข้าฉากกัน ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยตอนนั้นแต่ก็พี่เขาก็ เงียบๆครับผมแต่ก็มีคุยกันบ้าง
จะให้เธอจนกว่าเธอจะร้องเพลง
คนเฝ้าแลดูงูๆนะคะใช่ครับ I am คาเชนป่วยเหรอคะ คาเชนสบายดีครับ คนป่วยอยู่นี่ครับคนป่วยนอนอยู่นี่
ไม่ป่วยแล้วหายแล้ว
ผมฟูมากทุกคน ไหนรีวิวจิมมี่โอมหน่อยสิ
คิดถึงอ่ะ
พี่เจคิดถึงโอม
เป็นคนติดแกม
ฮะ
เทสดี
ควีน
ทั้งคู่แหละ
ใช่แต่สองคนนั้นคือแบบ คู่ในแบบ
เป็น เทสดีฮะ
ดูแลน้องดีเลยใช่ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าน้องหมดกินหมดเกลี้ยงเอามั้ง กินหมดยัง
รู้แล้ว
ผมซื้อน้ำเต้าหู้มากินแต่ส่วน ผมซื้อให้น้องก็คือน้ำขิงครับทุกคน
เต้าหวยน้ำขิง
ซื้อเต้าหู้ให้ด้วยเพราะว่า โหเป็นน้ำเต้าหู้ ออกกองสนุกไหมสนุกมากครับคิวล่าสุดสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่ ไหนบอกว่า
ว่า
ชอบทำไมไม่อยู่ซ้อมเป็น stand-in ให้กันล่ะ
อ้าวไม่บอก เขาไม่ได้บอกให้เป็น stand เออจริงๆขอเป็น stand-in ได้เนาะ
ได้ แต่ท้าทายนะพวก
อุ้ยเขารู้หมดเลยว่าเป็น stand-in
ฮะ
เขารู้หมดเลยว่าเป็นใช้ stand-in
โหยมันแค่ cut เดียวเดี๋ยวทุกคนก็ต้องรู้อยู่ดีมันเป็น
อืม
cut เดียวที่มี เอาจริง
หลุดเลย
ๆเออหลุด
แรงมาก
ไม่แต่ว่าทุกคน
ทุกคนอย่าสารนี้อย่าถึงพี่เด่นนะ
มันจะบอกว่าไงนะ
แถมาแถมา
คิดก่อน จากทั้งหมด17คัดอ่ะก็มีคัดเดียวที่ใช้เพราะว่า ให้ร้อยทุกคนดูว่าทำไมถึงจำเป็นจะต้อง
แต่มันอันตรายมันต้องใช้มันต้องใช้ครับ
ใช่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 
หยุดพูด รีวิวเจเจหน่อย น่าจะยาวเลยทุกคน
แต่รูปที่เราถ่ายซีนนั้นนะถ่ายใต้น้ำตลกเลยนะ
เดี๋ยวลงให้เขาเห็นเลยบ้าง
ไม่เอา คือเวลาอยู่ในน้ำมันมองไม่เห็น
พี่เนยคนป่วยเมาช่ำใช่ครับ คนป่วยเมาช่ำ <laughs> นี่เอาโทรศัพท์พิงขาน้องเหรอ <laughs> ใช่ครับ
ใช่แล้ว
<laughs> ก็บอกแล้วมาป่วนน้องที่โรงพยาบาลครับ ทำไมทุกคนรู้ว่าผมเอาโทรศัพท์พิงขาน้อง
ก็เพราะตำแหน่งมั้ง
ผมรอ พี่ไม่ได้ยินจริงเลยเจเจ ใช่ครับทุกคน ฝากด้วยนะครับรบกวนด้วยนะครับ การแสดงเน็ตใน Survivor เบื้องหลังที่ยื้อกับยิมเก่งมากขอบคุณครับเอาจริงๆวันนั้นผมแอบได้แผลด้วยแต่ว่าผมไม่เป็นไรแต่ว่าคือด้วยความที่มันแบบคือมันมีความ safety แหละทุกคนแต่ว่าด้วยความที่บางคนใส่เครื่องประดับบางคนใส่แบบ accessory อย่างเงี้ยมันก็คือคำเดียวกัน <laughs> ก็คือเหมือนกับว่า
<laughs> ไม่
มันก็มีกระทงกระแทกกันบ้าง
กันบ้างเหรอ
ใช่แล้วขอรับ ฉากที่กรโดนซอมบี้กัดเอิร์ธเล่นดีมากขอบคุณครับ ก็เนี่ยภาวนาให้มีซีซั่น 2
ไม่ต้องดูแล้วแหละ
ดู ภาวนาให้มีซีซั่น2ครับผมจะได้ โชว์ จะได้แบบได้ฝึกการแสดง แต่ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปก่อนเรื่อยๆค่อยๆเก็บไปทีละนิด
ไม่เก่งขึ้นเรื่อยๆ
รีวิวเก่งน้ำปิงหน่อย รีวิวเก่งน้ำปิงหน่อย
น่ารักอยู่
น้องน่ารักครับผม แล้วก็
แล้วเป็นคุยเก่งใช่
ครับ แต่พี่เก่งก็พอรู้จักก็พูดเยอะขึ้นนะ
ใช่
ถ้าเทียบกับตอนแรก
แต่คนชอบงงเนาะว่าทำไมผมไม่ได้เก่งกว่าพี่
ๆ <laughs> ก็เรียกตามทุกคนอะพี่เติ้ลนี่ก็เรียกพี่เติ้ล
ไม่หมายถึงว่าเจเจทำไมแบบนับเป็นเพื่อนไงจริงๆมันก็มีที่มานะ
อืม
ตอน ผมเจอ เก่งครั้งแรกที่เข้ามาที่ค่ายอะ
อืม
ที่ไปถ่ายนิตยสารแพรวปะใช่ปะอันนั้นคือแพรวปะ
น่าใช่ทำไม
เออแล้วตอนนั้นน่ะอายุเราประมาณผมกำลังจะ24แล้วเก่งเก่งอ่ะก็24อยู่เพราะว่ามันมากกว่าผมเท่าไหร่นะประมาณ10
อืม
เดือนมันก็จะอายุจะมีคาบกันเออช่วงนั้นแต่ว่า
ก็เท่ากัน
แต่มันก็ถามว่าเออ แบบ เกิดปีอะไรมั้งเหมือนเก่งถามนี่ปี2000ก็บอกเออ99แต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรเงี้ย นี่ก็เลยบอกเก่งว่ามึงพูดเองนะเก่ง <laughs> หลังจากนั้นก็เป็นเพื่อนกันมาตลอด เป็นรุ่นเดียวกัน
ชอบแก๊งพลักมากๆไม่น่าตัดบทเร็วเลย ทุกคนก็
ทุกคนอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีผมอยู่นะครับแก๊งพละ
แต่พรุ่งนี้ได้เจอทุกคนแล้วคิดถึงมากเลย
แต่ไม่เจอพี่เนทหนา
คิดถึงเหมือนกัน
รีวิวพี่เนทหน่อย
อืม
เขาบอกว่ารีวิวพี่เนทหน่อย
ทุกคนดี ทุกคนดีครับ
คนดี
แล้วก
จริงหรือเปล็่า
กวนนิดหน่อยก็ไม่หน่อยหรอกแล้วก็ขี้บ่น แต่ว่าพื้นฐานจิตใจดี
ขี้บ่นก็ดูแต่ละอย่างทำให้ขี้บ่นไหมล่ะ
ขี้แซะด้วยอะ
ก็ดูแต่ละอย่างที่ทำ โอ้โห
ขี้แซะด้วยแล้ว
ถ้าผมไม่บ่นน้อง จะให้ใครบ่นล่ะ
คนอื่น
คนอื่นเขาก็บ่นเถอะ จะมีบัสกิ้งพบเธอไหมต้องรอติดตามนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมกับเจเจไปแล้วโอ้ย2,000 2,600คนเลยเหรอครับเนี่ย
2009
2,600เลยทุกคน
2009ค่อยไป
2,600อย่าลืมไปดูพบเธอด้วยนะครับผมนายเอกกำลังนอนป่วยอยู่
อ่ะ อย่าฉันหน้าโทรม เธอเอาหน้าเธอไปเลยวันเนี้ย ฉันไม่เข้าไลฟ์ ฉันโทรม
เขี้ยวนะ ไปแล้วนะครับทุกคน
ไม่ให้ไป
หมายถึงไลฟ์
ก็นั่นแหละมาถึงไลฟ์
ไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย
ไม่เอาไม่ไป
บ๊ายบายก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้นะบอกเขาด้วยพี่ๆเขาด้วย
Love you นะมามี
เจอกันพรุ่งนี้นะครับหมายถึงน้องนะครับแล้วก็ <laughs> น้องๆในค่าย
คิดถึงทุกคน ทุกคนจะคิดถึงผมไหม
ทำไมจะไปไหน
หมายถึงทุกคนในค่าย